อีกหนึ่งวิธีที่เพิ่มยอดวิว เพิ่มผู้ติดตามทำอย่างไรตามมาเลยนะครับ ก่อนลงคลิปควรใส่อะไรบ้าง ตามมาดูเลยครับ อยากรู้กดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์และแชร์เพื่อนด้วยนะครับ ตามมาเลยครับ ครับ อันดับแรกเราจะมาใส่ปกคลิป ให้คลิกนะไปที่ตัว A เล็กและใหญ่เห็นไหมครับ เมื่อคลิกแล้วเราก็ใส่ข้อความนะพิมพ์ข้อความลงไป เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะเราก็ค่อยดูว่าโอเคเรียบร้อยไหมถ้าเรียบร้อยกดบันทึกเห็นไหมครับ เมื่อกดบันทึกแล้วเราก็มาเลือกกล่องตามใจชอบเลยครับ จะกล่องแบบไหนสีอะไรนะตามใจชอบเลยนะครับ ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่ในเรื่องของแฮชแท็กต่อเลยครับ เห็นไหมครับ ผมใส่แฮชแท็กไปแล้ว แล้วก็ประจำช่องหลังจากนั้นอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เราควรใส่คือลิงก์วิดีโอด้วยครับ เพิ่มลิงก์ไปเลยครับโปรโมทลิงก์วิดีโอเก่านะเราก็ดันไปด้วยครับ คลิกเลยครับ เราต้องการเพิ่มวิดีโออันไหนนะเราอยากโปรโมทช่องไหนนะครับโปรโมทคลิปไหน เราก็เลือกได้เลยครับ ใส่ไปเลยครับ ไม่อั้นครับ ใส่ไปครับ สัก 4 หรือ 5 คลิปก็ได้ครับ เลือกได้เลยครับ อยากจะดันคลิปไหน เราก็คลิกตรงลิงก์นะวิดีโอได้เลยครับ เห็นไหมครับ มา 5 คลิปแล้วครับ ถ้าเราจะโพสต์เนาะถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว เราก็โพสต์ได้เลยนะครับ แค่นี้เอง เป็นไงบ้างครับ ง่ายไหมลองทำดูนะครับ อีกหนึ่งวิธีที่เพิ่มยอดวิว เพิ่มผู้ติดตาม ก่อนลงคลิปใส่อะไรบ้างทำตามด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ